ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ
Vios All is possible สาหร่ายมาชิตะ วิปโฟมเปลี่ยนสีผม Beauty Labo
กูเอง อย่าเสียงดัง
พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กหายไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
กูก็วนอยู่แถวนี้แหละ
แล้ว พี่ออกมาทำไมอะครับ
ก็ออกมาหามึงไง ตื่นมาตอนเช้าไม่เจอใครสักคน แล้ว นี่มึงจะกอดกูอีกนานไหมเนี่ย
เมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
สัตว์ป่ามั้ง ก็มึงเล่นไปส่องไฟเนี่ยมันก็ออกมาหามึงหรอก
ดีนะเนี่ยที่ผมไม่ได้ตะโกนเรียกมันอะ
เออ
แล้ว เรากลับกันเลยดีไหมครับ
มึงรู้ทางเหรอ
พอเดาๆได้อะ
เออจีกูหิวจะแย่แล้วเนี่ย ทางไหนอะ
โอ๊ย โอ๊ย
อะไรของมึงเนี่ย
โอ๊ย
ทำไมเดินไม่ระวังเลยวะ งูเฮ้ย
จริงเหรอพี่
เออมึงอยู่นิ่งๆดิ แต่ว่ามันคงไม่อยู่แล้วมั้งมันกัดมึงแล้วนี่
ทำไงอะพี่ปิ๊ก
นี่
อุ้ย
ดูดิ
มันแน่นไปไหมอะพี่ปิ๊ก
หรือมึงอยากตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจเร็วมาก ถ้ามึงหลับ มึงก็ตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออดิ ก็กูเรียนมา มึงจะเชื่อกูไหมล่ะ
แล้วเราจะทำไงอะพี่ เราเอาพิษออกได้ไหมอะ พี่ดูดมันออกได้ไหมอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวมึงจะให้กูดูดตีนมึงเนี่ยนะ ดูดิ แต่ว่า คงไม่ทันแล้วมั้ง พิษงูตัวนี้มันร้ายแรงมาก แล้ว ทางการแพทย์อะ ยังไม่มีเซรุ่มรักษา ถ้ามึงโชคดีอะ มึงยังอยู่ได้อีกครึ่งชั่วโมง แต่ น่าจะทันไป ลุกขึ้นมา ไหวเปล่า
เฮ้ยพี่ปิ๊ก
นั่งก่อนเลย
พี่ปิ๊กไหวไหมอะครับ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ ยังไม่ต้องห่วงคนอื่นกูโอเค เดี๋ยวกูขยับเชือกให้ รัดนานๆเดี๋ยวเลือดมันไม่เดิน
ขอบคุณนะครับ
ไปลุก ก่อนแน่นๆ มึงพากูมาทางอะไรวะเนี่ย
มันข้างน้ำตกอะพี่เป็นทางที่ผมมากับพี่ดินเมื่อตอนกลางวันน่ะ โอ๊ย พี่ปิ๊ก
อะไร
ขอบคุณนะครับ
ไป กล่องมาดิ
ลง เป็นอะไรอ่ะ จะทำอะไรอะพี่ปิ๊ก
เงียบเถอะนะ เอากัดผ้าไว้ พร้อมนะ
พร้อมอะไรอะพี่
ก็ ตัดขามึงไง
ฮะ ต้องตัดขาเลยเหรอพี่
เออดิ ก็รักษาชีวิตมึงไง เอายังไง ในป่าแบบเนี้ยโรงพยาบาลจะไปหาที่ไหน
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปิ๊ก
มึงไม่รู้เรื่องมึงเงียบไปเลย เอาไง ไม่ทันชีวิตมึงจบนะ
ถ้าพี่ว่าโอเค ก็เอาเลยครับ
ดี พร้อมนะ5 4 3 2 1
อะไรของพี่เนี่ย
ก็ไม่ต้องตัดขาไง ก็หลอกเล่นไง
นี่พี่หลอกผมเหรอ
ก็งูมันไม่มีพิษอ่ะ ถ้ามีพิษอ่ะป่านนี้ขามึงบวมไปแล้ว
ผมตกใจแทบตายอะ
แล้วตายไปล่ะ
พี่อยากให้ผมตายปะล่ะ
โรม
อะไรวะ รอเล่นแค่นี้จริงจังไปได้
โอเคค่ะพี่พอส แค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องเดินกลับไปอีกไกลเลย เฟรนเดินไปรอรถเองก็ได้ค่ะ
เฮ้ยนี่ยังเปียกอยู่เลยไม่เป็นไร
ค่ะ เจ็บมากไหมคะพี่พอส
พี่ขอจีบน้องเอ็มม่าได้ไหม
ยิ่งจะหนีให้ไกลเท่าไรมันก็นอนเพ้อ